ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวโควิด สิบเก้า กันอีกครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีครับ แหล่งข่าวจาก พี พี ที วี ออนไลน์ครับ ด่วน อยุธยาพบสาว ยี่สิบเก้า ปี ติดโควิด นั่งรถทัวร์จากเชียงใหม่ เปิดไทม์ไลน์เดินตลาดอยุธยาเปิดข้อมูลพบติดเชื้อโควิด หนึ่ง ราย เป็นสาววัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เดินทางมาจากเชียงใหม่ นั่งรถทัวร์ท่าตอนกรุงเทพนะครับ ท่าตอนถึงกรุงเทพนะครับ เปิดไทม์ไลน์หากลุ่มเสี่ยงต้นตอ ศูนย์ปฏิบัติการสภาวะฉุกเฉิน โควิด สิบเก้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายงานข้อมูลวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พบผู้ป่วยรายใหม่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่ง รายนะครับ ข้อมูลของผู้ป่วยรายนี้พบว่าเป็นหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปี อยู่ที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพิ่งเดินทางกลับจากไปทำงานร้านเสริมสวยที่จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจพบเชื้อแต่ไม่มีอาการป่วย เข้าสู่กระบวนการกักกันโรคแล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าทำลายเชื้อในที่พัก ตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิด ค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในชุมชน ติดตามผู้สัมผัสแล้ว เปิดไทม์ไลน์ของหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้นะครับ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สี่โมงเย็นนะครับ เดินทางจากอำเภอแม่อายเชียงจังหวัดเชียงใหม่ โดยสารรถบขส สองชั้นนะครับ ท่าตอนกรุงเทพ บริษัท บริษัททัวร์แห่งหนึ่งนะครับ นั่งชั้นล่างโดยมีผู้โดยสารชั้นล่าง สาม คน สวมหน้ากากทุกคน โดยผู้ป่วยสวมหน้ากากตลอดเวลา วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณตีห้านะครับ เดินทางถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงรถที่แยกสะพานเชียงรากน้อย แยกบางปะอิน ถนนสายเอเชียนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านพัก วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยสารท้ายรถกระบะ ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลบางปะอิน วันที่ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก ห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ไปเดินซื้อของที่ตลาดเช้า ตลาดหมู่บ้านสีทอง อำเภอบางปะอิน กระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกา ผลตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีอาการ และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประสานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีเพื่อตรวจหาผู้โดยสาร รถบัสคันเดียวกัน ประสานตรวจสอบสถานที่ที่ผู้ป่วยทำงานในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ตรวจหาผู้สัมผัสเพิ่มเติม ค้นหาวินมอเตอร์ไซค์ ตรวจหาเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบ รายข้อมูลนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับของอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ ยอดผู้ป่วยสะสม เก้า รายนะครับ ผู้ป่วยรายใหม่ก็เป็นรายที่ เก้า นะครับอำเภอบางปะอินเป็นสาวไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับจับกลับจากทำงานร้านเสริมสวยจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ได้ได้เล่าได้เล่ามาแล้วนะครับ ข้างต้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ